ครับในการเป็นยูทูบเบอร์นะ ก็เข้าใจฮะเข้าใจนะครับ ดังนั้นพวกผมเองก็ต้องยอมรับนะครับว่า เพราะว่าตัวผมเองก็ อยู่ในกลุ่มที่แคบๆนะครับ สายวิเคราะห์กลุ่มแคบๆนะครับ ก็ มันจะมีเรื่องอะไรให้วิเคราะห์อะไรทีนี้นะครับก็คือต้องอาศัยเรื่องข่าวสารทั่วไปในสังคมเนาะ นะครับ อาจจะปรับเปลี่ยนนะของพวกเรานะครับเพราะเรา ก็ต้องยอมรับว่าเราหมดเรื่องเกี่ยวข้องกับลุงป้าจริงๆถ้าจะไปพูดเป็นเรื่องเก่าทั้งหมด พอไปพูดเป็นเรื่องเก่าในคดีก็ไม่ได้อีกเพราะว่า ลุงเองเนี่ย เหลือสิ่งที่ลุงจะต้องแก้ กับทีมทนายก็คือ สร้างความมั่นใจนะฮะ ในเวลาที่ลุง ไม่ได้ไปเป็นตัวการที่จะไปอุ้มได้ ช่องทางต่อสู้เป็นอย่างนั้น นะครับ เฉยๆก็จะเห็นภาพต่างๆเห็นภาพต่างๆบางทีก็บอกว่านอนไปได้มีผี มากวน บางครั้งก็เห็นงูมารัดบางครั้งก็ นั่งเฉยๆก็เห็นพระมาเดินเต็มเลย พระมาเยอะผมก็เลยบอกพี่สาวว่า เป็นเพราะว่า90กว่า จะเป็นช่วงวัยชราของคุณแม่นะครับ ดังนั้น คุณแม่อยู่เฉยๆแต่การทำงานของจิต จิตมันจะ ทำงานมันจะฟุ้งไปคือร่างกาย มันทำงานไม่ทันจิต นะครับเพราะร่างกายชรา แต่จิตนี้มันไม่ชราจิตที่มันเกิดดับนะฮะ แต่เป็นไปได้ว่าจิตเนี่ยมันก็จะไป ตั้งอยู่ ในสัญญาเก่าๆ ท่าน ยังตาดีนะครับท่านยังไม่อัลไซเมอร์จำได้ดีแต่ว่าบางที ท่านนั่งเฉยท่านสวดมนต์ปกตินะครับสวดมนต์ก็ไม่ลืมคำสวดนะ ครับไม่ลืมคำสวด แต่ว่าแกจะนั่งก็จะเห็นภาพมาเห็นภาพพระมาเยอะอย่างนั้นอย่างนี้ก็ผมก็เลยมองว่าร่างกายของท่านเนี่ยมันก็คือชรามากนะครับแต่ว่า จิต เนี่ย มันก็ทำงานของมันปกติ นะครับ ดังนั้นถ้า ถ้าก็ฝากให้ท่านนั่งสมาธิเยอะๆครับจะได้ควบคุมจิตนะฮะให้ว่างนะครับ นี่คือ เพราะคุณแม่ผม90 92 93 90 90เนี่ยประมาณนี้นะฮะ ก็เลยผมก็สวดมนต์แล้วก็ ให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนนะฮะ <laughs> พี่สาวผมก็โทรมารายงานนะ ว่าคุณแม่รู้เป็นอะไรเห็นนั่นเห็นนี่ตลอดเวลานะครับ นะก็ คุณแม่ผมเป็นคน อยู่ในศีลในธรรมเนาะนะครับ ท่านก็อาจจะ ร่างกายแข็งร่างกายไม่ก็ทำงานร่างกายปกติ นะครับแต่ว่าจิตมันทำงานนะครับมันก็จะไปตั้งอยู่ ในสัญญามากขึ้น ใต้สำนึกมากขึ้นท่านก็เห็นพระเห็นนั่นเห็นนี่มา ทั้งที่ก็คือแกนั่งเฉยก็เห็นนะฮะ เห็นพระเห็น รู้สึกอย่างเงี้ยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ โอเคคุยต่อฮะคุยต่อนะฮะ ทักทายครับทักทายนะฮะผมนะก็ขอบคุณมากนะครับคุณยายหนูครับคุณสุนทรนะครับคุณพร้อมพันธ์นะครับ คุณคำไหมครับคุณมาริซ้อนนะครับกดให้แล้วขอบคุณมากครับนะฮะ กดแล้ว <laughs> บางท่านกดให้แล้วก็อาจจะไปทำงานต่อนะครับก็ขอบคุณมากครับเพราะว่ามีคนกดไลค์ให้91คนนะครับมีคนดูอยู่42นะครับแล้วก็เรามาพูดคุยกันนะครับคุณรัตดาวันครับอย่าเพิ่งไปไหนนะไหนๆก็มาแล้วก็นั่งดูกันก่อนนะครับ นะคุณนรุณีครับคุณมิสสมรนะครับสวัสดีครับผมนะครับคุณประวีนานะครับผมนะครับคุณแพรวมณีป้าวันนะครับนะคุณอามีน่านะคุณอามีน่า นะครับ คุณนางพุทธครับสิครับกดให้แล้วขอบคุณมากครับนะฮะคุณลมเย็นเข็มทองนะครับคุณพรพันธ์นะฮะคุณพองจันทร์นะครับผม นะครับคุณเบนครับคุณสุจิตรานะครับคุณก้อยจ๋าสวัสดีครับผมนะครับคุณสวัสดิ์รืองามเอี่ยมนะครับผมคุณทิยาช็อปนะครับฟังด้วยนะขอบคุณมากครับ คุณธัญรัตน์ครับคุณนิตยานะครับผมนะขอบคุณมากครับ48ท่านเนาะ มา48ก็คุย48เนาะนะครับนะฮะ อ่ะมาพูดคุยกันนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนเด้อนะ เรา ทุกท่านก็พิมพ์มาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากพิมพ์มาทักทายกันได้เลยนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าคนมันล่อยหลอลงเยอะนะครับพิมพ์มาคุยกันนะ เมื่อใดที่ยังมีคนดูอยู่นะครับ ก็ต้องคุยกันต่อไปนะฮะ อ้าว เราสนใจเรื่องอะไรบ้างนะครับ จริงๆเนาะ ก็เป็นช่วงขาลงนะขาลงของ FC ลุงป้าเนี่ยนะครับ ขาลงไม่ไหนเขาว่าอันนี้นะคือขาลงในการ ทำมาหากิน YouTube มันเป็นขาลงนะฮะ ขาลงนะครับแล้วก็ ไม่ว่ากันเนาะ ความคืบหน้าของ อยู่ในลานองค์ปู่ครับก็มีการนะครับ คุณแม่สมรใช่ไหมนะครับคุณแม่สมรนะครับก็จะมีการอำลากัน นะครับก็คือจะกลับบ้านเนาะนะครับ ขนาดพวกเรายังแย่เนาะนะครับ YouTube ช่องต่างๆก็คงจะเหมือนกันครับก็คือซบเซาไปเลยนะครับก็คือสร้างรายได้ไม่ได้นะฮะสร้างรายได้ไม่ได้ นะครับ จะไปว่า FCTP ก็ไม่ได้เนาะ นะครับ เพราะว่าเขาก็ ไม่มีอะไร ตื่นเต้นสนใจแล้วนะฮะ เขาก็ต้องไปทำหน้าที่ของเขานะครับ ก็แม่สมรนะครับผมนะแม่สมร นะครับที่มาทำหน้าที่นะครับอยู่ที่ จำปาดง นะครับ ก็ได้เวลาที่ต้องอำลา นะครับก็อาลัยร้องไห้กัน นะครับ ซาบซึ้งใจนะครับ ท่านอยู่ตรงนั้นก็นานเนาะนะครับบางคนก็บอกว่าขอโทษขออภัยที่ เคย ความในใจนะอาจจะตอนอยู่ด้วยกันอาจจะมีการคิด ต่อกันไม่ดีบ้างนะครับ เพราะว่าเห็นคำว่าขอโทษยังไงก็ขอโทษนะร้องไห้กัน เป็นการอำลาที่นะครับแน่นอนครับ การมาเจอกันก็ต้องมีการจากการลานะครับก็นำความ จากลาแบบนี้คือลากลับบ้านนะครับ อาจวันหนึ่งวันใดอาจจะ1 ปี 2 ปีถ้าทุกอย่างมันคึกคักอีกครั้งหนึ่งก็คงจะดีขึ้นเนาะ นะครับ ระหว่างนี้นะครับ แน่นอนครับลุงป้ายังต่อสู้นะครับก็อย่าทิ้งกันนะครับอย่าทิ้งลุงป้า จะทิ้งพวกผมหมดก็ได้ครับแต่อย่าทิ้งลุงป้านะครับเพราะว่าสินค้า ยังสามารถซื้อได้นะครับก็โปรโมทกันไปนะครับนะฮะโปรโมทกันไปซื้อกันไปนะครับองค์ปู่ก็ยังดีถ้าผมอยู่ใกล้ๆนะ ถ้าผมอยู่จังหวัดใกล้ๆผมจะไป ลานองค์ปู่ทุกสัปดาห์เลยนะครับ ลานองค์ปู่ทุกสัปดาห์เลยนะครับถ้าอยู่ใกล้ๆเนาะ นะฮะ ผมหาภาพนั้นไม่เจอ เห็นอยู่นะครับอ๋อนี่ไง นะครับ ลาแล้วอ๋อ มีการจัดสู่ขวัญเล็กๆด้วยนะมีการจัดสู่ขวัญเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียง นะ ก็จะมี คุณนายแปลงผักนะครับมี
บายสีนี้
อ๋อนะเห็นแล้ว แม่เห็นลุงช่างนะครับแล้วก็
แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ
พี่เหน่งแล้วก็พี่อนุวัฒน์แล้วก็นางรำนะครับ
รักและคิดถึงนะคะ
ก็
ที่มีน้ำใจต่อ
มาสู่ขวัญแล้วก็ผูกแขนล่ำลานะครับ
ล่วงเกิน
ยายสมรนะครับผมนะครับเวลาไปเจอจะเจอยายสมรประจำนะครับ
ทั้งประเทศ
ไปเจอบ่อยนะเวลาอยู่ที่นั่นเนาะ
คุณสมรเอาโหสิให้ด้วยนะคะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้คุณสมรมีความสุขความเจริญไปอยู่บ้านก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ยายสมรอยู่จังหวัดอะไรนะยายสมรอยู่จังหวัดอะไรใครรู้บ้างนะฮะ
อย่าได้เจ็บได้จนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้คุณตลอดปี
นะฮะ
ขอให้คุณสมรมีความสุข
ก็คง
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ตื้นตันใจเนาะ
ด้วยเถิด
ยายสมรก็ ร้องไห้แล้วนะฮะ เมื่อกี้ย่าคำใสเป็นคนพูดนะ ทุกคนตอนนี้ก็มี ป้าแตน คุณแปลงผักและทุกคนก็ร่วมนะผูกแขนข้อมือเนาะ นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ในมุมของการล่ำลานะครับล่ำลาไปไม่ได้ล่ำลาเลยนะครับก็คือ ช่องต่างๆนะครับช่อง YouTube ต่างๆก็ต้อง นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะที่จำปาดงนะครับนะฮะ เราไม่เรียกว่าซบเซาหรอกครับยังรักเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า สถานการณ์มัน ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมนะฮะ จนกว่าสิ่งที่ ดีที่สุดจะเกิดขึ้นนะครับดีที่สุดจะเกิดขึ้น ที่จำปาดงนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณมากครับสำหรับ137ท่านนะครับแล้วก็74ไลค์นะ74ท่านนะครับแล้วก็137ไลค์นะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนใดพิมพ์มาได้เลยนะครับพิมพ์มาพูดคุยกันนะครับพิมพ์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ นะฮะ คิดซะว่าช่องอาจารย์ก็เป็นที่พูดคุยมาทักทายกันนะครับอย่า นะ บางครั้งบางคนก็ มากดไลค์ให้เฉยๆนะครับ นะก็ขอบคุณมากทีเดียวนะครับคุณสิริกุลครับคุณแอปคุณธนิดาคุณมาลีนะครับคุณบัวตองนะครับขอบคุณมากครับคุณแม่ว่านะครับผมนะครับสู้ๆอดทนทุกช่องนะฮะทุกช่องเลยครับเพราะว่าช่องเล็กๆก็คงต้อง ก็คือถ้าจะไลฟ์ก็คือไลฟ์ทั่วไปธรรมดานะครับขนาดช่องใหญ่ยังแย่นะครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจทุกช่องนะครับ เอาเป็นว่า FCTP ตั้งแต่ช่องลุงป้าหายไปเนี่ย นะครับเราก็ไม่รู้ว่า 4-5 แสน นะครับไปอยู่ไหน <laughs> นะ ตอนนี้ช่องลุงป้าก็ได้ 40,000 50,000 แล้วนะครับช่องใหม่นะครับ ช่องใหม่ได้ 4-5 หมื่นแล้วนะครับ จุดนี้แหละครับฝั่งตรงข้ามเขาโจมตีว่า เขาเอาช่องเดิมเนี่ยมาเปรียบเทียบว่า คนไม่รักลุงป้าแล้ว คนทิ้งลุงป้าไปหมดแล้ว นะครับ เขาก็เลยไปโจมตีว่าถึงจุด ต่ำสุดของลุงป้า นะครับเขาก็จะ เอาคนที่มากดติดตามใหม่เนี่ยมาเปรียบเทียบ กับยอดซับเก่า นะครับ ก็เลยงงว่าอ้าวแล้ว FC ไปอยู่ไหนหมด แล้ว FC ไปอยู่ไหนหมด นะครับ ตอนนี้สายลุงป้าคนที่มีคนติดตาม 400,000 เนี่ย 400,000 ซับก็คือจ่าเอ็มคนเดียว คนอื่นๆทั่วไปก็คือยอดซับจะเป็นคนกลุ่มเดิม คนซ้ำนะไม่ว่าจะเป็น ช่องของพี่เหน่งช่องของ ยูทูบเบอร์ที่แสน sub ขึ้นไปนะ ก็จะเป็นซ้ำกันนะครับก็เลยงงว่าแล้ว FCDP จริงๆเนี่ย มีเท่าไหร่กันแน่ ก็เอาเป็นว่าวัดจากไม่ต้องวัดจากช่องผมนะครับ 80,000 เนี่ยเป็นลมเฉยๆนะครับ 80,000 ไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์จากช่องผมนะครับ ดีที่ว่ามันยังนับในจำนวนอยู่นะครับแต่ให้ไปดูที่ผู้ติดตามช่อง ป้าแตน Channel แล้วก็มนโอม Channel นะครับผมนั่นคือของจริง นั่นคือของจริงนะครับ เพราะว่าพวกเราก็โปรโมทตลอดเวลานะครับ เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าฝั่งตรงข้ามก็จะโจมตีเราขนาดนั้น ว่า FCDP มีแค่นี้เหรอ 4-5 หมื่น 4-5 หมื่นคนเอง ในมุมมองของเราก็ถือว่าเยอะ นะครับไม่เป็นไรเขาจะโจมตีก็ว่ากันไป นะครับ เพราะว่า หลายคนก็ยัง เขาไม่ได้ติดตาม เขาไม่ได้ติดตามนะครับหรือเป็นไปได้ว่า 4-5 หมื่นคนเนี่ยก็คือคนปัจจุบัน แต่ในช่องอื่นๆที่มีคนติดตามเยอะเนี่ยมันก็คือเป็น เขาเรียกว่า account ผี account ผี account ซ้ำกัน account ที่เขาเปลี่ยนเบอร์โทรแล้ว แล้วก็ account มีการเคลื่อนไหว นะครับ ดังนั้น ก็ได้ยินว่าจะทำยังไงดีจะให้ทุกคนเนี่ยที่อ้างว่าเป็น FCTP เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะมากดติดตามช่องมนโอมช่องป้าแตน Channel ให้หน่อย เพื่อจะได้ถึงแสน ถึงแสนเพื่ออะไรครับเพื่อจะป้องกันช่อง เพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็ยังมันก็จะมีคนเอาช่อง ไป เกิดช่องปลอม มีคนเอาช่องปลอมของ ยังไปใช้ช่องปลอม ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แล้วเอาไปมีคนติดตามอยู่คนหนึ่งสองคน แล้วเอาไปเม้น บุคคลสำคัญที่มี ที่ดูเหมือนว่าจะไม่ถูกกันกับลุงแล้วเอาไปโพสต์ มีคนแคปมาเนี่ย นะครับ ตราบใดที่ช่องป้าแตนกับอันนี้มโนมเนี่ยยังไม่ถึงแสนมันก็ยืนยันตัวตนไม่ได้ก็อันตรายนะครับอันตราย นะครับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะว่า แล้ว FCTP หายไปไหนหมด FCTP หายไปหมดใคร ส่วน92 94คนนี้ก็คงกดติดตามหมดแล้วเนาะนะครับกดติดตามหมดแล้วเนาะใน ป้าแตน ลุงพลป้าแตน Channel นะครับแล้วก็มนโอม Channel นะครับผมนะครับ เพิ่งเปิดได้ไม่กี่เดือนเองนะครับไม่รู้ว่า ได้รายได้หรือยัง นะครับได้รายได้หรือยังนะครับ นะฮะ ช่องทีวีมันยังเอาไปคอมเมนต์เลยครับนั่นแหละครับ ตอนนี้ คือต้องใช้ อยู่ที่ว่าช่องเหล่านั้นเขามีสมองขนาดไหนนะครับที่จะเอาไปคิดว่าเฮ้ยลุงพลมันเจ๋งว่ามันมาด่ากูเว้ยเนี่ยอยู่ที่สมองคนเหล่านั้นนะครับ ว่าจะฉลาดหรือไม่ฉลาดต้องดูออกนะครับใครปลอมไม่ปลอม คนปัญญาอ่อนที่ไหนจะเอาตัวเองไปด่าไปท้าทายคนอื่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้มันแจ้งความยากครับแจ้งความยาก คนเลวมันเป็นขนาดนั้นนะคนเลวนะครับคือเวลามีศัตรูเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เราจะบอกว่าอย่ามีศัตรู ทำอะไรก็ได้อย่ามีศัตรูครับ มัน นำแต่ความทุกข์มาให้คือศัตรูของลุงเนี่ยไม่เกี่ยวกับลุงไม่ได้ทำนะฮะเพราะว่ามันมีเรื่องราวที่เอาไปโจมตีใส่ร้ายจนคนเกลียดลุงเนี่ยโดยไม่รู้เรื่องว่าเกลียดเพราะอะไรแต่เกลียดไปแล้วอ่ะ ดังนั้นผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะคือเห็นเขาพูดเขาพิมพ์ก็ผมก็ เหนื่อยนะฮะว่า FCTP หายไปไหน นะครับ หรือว่า FCTP จริงๆก็มีแค่นี้แหละ 40,000 50,000 นะครับแล้วแสนมาจากไหนล่ะแล้วคนติดตามช่องใหญ่ๆแสน มันมาจากไหนอ่ะ นะครับ ดังนั้นช่องจ่าเอ็มอย่าให้ปิวนะเพราะว่าช่องจ่าเอ็มช่องเดียวครับ ที่มียอด sub มากใกล้ๆกับ ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แต่ก่อนนะครับ มีถึง 400,000 คนแล้วนะครับนะฮะ ดังนั้น วิธีการดูคน subscribe นี่มันก็ไม่สำคัญละผมว่านะ ของลุงป้าเวลาไลฟ์สดเองมีคนดูประมาณ พันกว่าเหมือนกัน พันกว่านะครับ ก็เลยเข้าใจธรรมชาติของ YouTube นะฮะว่ามันเป็นยังไงเนาะนะครับ ใช่ฮะ ตอนนี้ลุงป้าไม่มีเครื่องหมายถูกแล้วนะครับเพราะว่าไม่ถึงแสนนะครับไม่ถึงแสนจะทำเครื่องหมายถูกยืนยันตัวตนไม่ได้นะครับดังนั้นก็เลยบอกว่า ประกาศไปให้ทุกคนนะครับว่าใครก็ได้ครับ อยู่ที่ไหนอย่างไร FCTP อยู่หลืบไหนของโลกนะครับก็มากดติดตามลุงป้า ติดตามช่อง ป้าแตน Channel นะครับแล้วก็ มนโอม Channel นะครับเพราะว่าจะได้ถึงแสนเมื่อไหร่ก็จะ ทำนะครับ การยืนยันช่อง และให้ไปเป็นเครื่องหมายถูกนะครับเพื่อ YouTube มันจะได้ปกป้องช่องนะครับ YouTube จะได้ปกป้องช่อง นะครับ แต่ก็มันก็ยังไม่เกิดผลนะครับก็ยัง โอ้โหอีกนานครับจะถึงแสนเนาะนะครับ ช่องคุณเหน่ง ช่องคุณเหน่งข้าจารย์นะครับ อ๋อนะครับ ใคร สวัสดีครับอาจารย์กดติดตามขอบคุณมากครับคุณ แอนเรืองฤทธิ์ครับสวัสดีครับนะพี่โซดาน้ำสวัสดีครับผมนะครับช่องทีวีมันก็ยังเอาไปคอมเมนต์ผมเห็นแล้วมีคนแคปมาโอ้ยอันตรายฮะ คือคนนี้มันเลวชั่วจริงนะ มันเจ